สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends หรือว่าเกมมังกรน้อยของเรานั่นเอง ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมก็หายไปนานเลยนะครับ ก็เพราะว่าติดภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับ ภารกิจทั้งบ้านแล้วก็เรียนค่อนข้างหนักด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาฟักไข่มังกรอามาเทราสึนะครับผมซึ่งเป็นมังกรระดับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ตอนนี้ไข่น้องก็พร้อมแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะฟักไข่อีกฟองหนึ่งด้วยเลยนะครับผมเป็นมังกรกาโยนะครับผมก็จะได้มังกรอโฟไดทีด้วยนะครับ ถ้าเกิดฟัก2ตัวนี้แล้วนะครับ แต่ว่ากาโยผมเหลืออีก4ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้พลังแห่งมังกรโครนอสนะครับผมช่วยในการลดเวลา6ชั่วโมง ลดเลยโครนอส6ชั่วโมงครับลดเวลาทั้งเกาะ6ชั่วโมงนะครับถ้าหลายคนเห็นก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันลดได้ทั้งเกาะเลยนะครับผม6ชั่วโมง อย่างตัวสำรวจนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถสำรวจได้รางวัลแล้วนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูมังกรอามาเทราสึกันเลยนะครับ ชื่อก็ออกแนวจีนๆนะครับผม ก็ มังกรก็น่าจะเป็นลักษณะของจีนๆสักหน่อยนะครับ สัญชาติจีนนะครับนี่นะครับผม ก็มีความเท่อยู่นะครับ มีธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะมีธาตุลม แล้วก็มีธาตุแสงนะครับ อันนี้คอลเลกชันตัวที่3นะครับของมังกรนี้ถ้าสะสมครบ4ตัวก็จะได้มังกรอโฟไดทีอนาคตฟรีๆ1ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร่างเล็กกันเลยตัวนี้ร่างเล็กก็มีความน่ารักอยู่นะครับผมออกแนวจีนๆเหมือนที่ผมบอกนะครับ ค่อนข้างจีนเล็กน้อยเล็กไม่เล็กน้อยอ่ะเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องกระโดดสูงหรือเปล่าด้วยนะครับ ปกติผมจะชอบเช็คตลอดว่ามังกรตัวไหนกระโดดสูงไม่สูงนะครับ ตัวนี้กระโดดได้ไม่ค่อยสูงนะครับ มีปีกแต่ก็บินไม่ได้นะครับ น่าสงสาร <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูร่างตัวเต็มวัยกันเลยนะครับร่างตัวเต็มวัยโอ้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ มีความเท่ๆนะครับ ขนก็ออกแนว เป็นมังกรนะครับผม รู้สึกเหมือนมีความเป็นมังกรจีนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารจนถึงน้องเลเวลสักประมาณ8ก่อนละกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นไปฟักไข่อีกตัวหนึ่ง เอาเป็นเลเวล8ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราไปดูมังกรกาโยนะครับ เป็นตัวที่4ในคอลเลกชันนะครับ ถ้าผมฟักตัวนี้ผมก็จะได้มังกรอโฟไดทีฟรีๆอีก1ตัวนะครับ ไข่น้องโคตรเท่เลยครับ มีความเท่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมมีความเท่นะครับรู้สึกว่าเท่มากเลยนะครับ มีดาวระยิบระยับด้วยนะครับ เป็นมังกรระดับ4นะครับแต่ว่าเท่นี่คือเทียบเท่ามังกรศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับผมคิดว่า นี่ครับผมได้มังกรอโฟไดทีอนาคตนะครับผมได้ฟรีๆเลยนะครับโดยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่สะสมคอลเลกชันครบ4ตัวก็ได้มาฟรีๆอีก1ตัวเลยนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับถ้าสะสมครบ3ตัวแต่ว่าผมคงไม่ได้แล้วครับเพราะว่า2ตัวบนคือผมได้แล้วผมก็เลยไม่ผสมพันธุ์นะครับไม่ผสมพันธุ์มังกรนะครับ อันนี้เป็นร่างเด็กน้องนะครับก็มีดาวระยิบระยับบนหัวด้วยนะครับ มีความเท่ๆอยู่นะครับแต่ว่าตัวน้องผมว่าตัวเล็กนิดนึงนะครับ <laughs> กระโดดหย่อยๆๆเลยเวลาเดิน กระโดดไม่สูงด้วยนะครับเนื่องจากน้องขาสั้นครับ <laughs> แล้วก็น้องค่อนข้างตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลเวล4กันเลยว่าน้องจะตัวใหญ่ขึ้นมาเยอะหรือเปล่านะครับ ความรู้สึกนี่เหมือนเป็นพันธุ์เดียวกับ มังกรศาสตราจารย์นะครับ มีความคล้ายๆมีความอารมณ์ดีด้วยนะครับ <laughs> ดูหน้าน้องครับค่อนข้างอารมณ์ดีนิดนึง นี่ครับผมเกาเหรียญก็ค่อนข้างให้เหรียญแล้วก็ หัวเราะคิกๆคักๆมีความน่ารักนะครับ โอ้ยพอร่างตัวเต็มวัยแล้วก็ยังกระโดดไม่สูงเหมือนเดิม <laughs> สงสัยขาสั้นจริงๆครับตอนเด็กก็ขาสั้นตอนโตก็ขาสั้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าในสนามรบเนี่ยน้องจะเป็นตัวเนี่ยตัวน้องเนี่ยจะใหญ่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้เลเวลอีกสักเป็นเลเวล8เท่ากับมังกรศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะครับเท่าน้องอามาเทราสึแล้วกันนะครับ ต้องเอาด่านสักเลเวลประมาณมังกรเลเวลสักประมาณ8ประมาณนี้12ไม่น่าไหวนะครับเอาสัก6แล้วกันตัวนี้แล้วกันนะครับ มาโชว์เฉยๆนะครับว่า พลังน้องเนี่ย ไม่ใช่พลังน้องร่างกายน้องในสนามรบเนี่ยจะโหดหรือเปล่านะครับ อีกตัวหนึ่งน้องกายโยอยู่ไหนเนาะกายโย น่าจะอยู่ท้ายๆเลยครับ เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในสนามรบ โอ้อามาเทราสึ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเมื่อเทียบกับอีก2ตัวนะครับ ดูว่าแบบ ค่อนข้างใหญ่ปีกก็ใหญ่ <laughs> ถือว่าเท่อยู่นะครับอามาเทราสึ นี่นะครับโจมตีศักดิ์สิทธิ์ โอ้โดนโจมตีธาตุลม อันนี้ก็จะเป็นมังกรกายโยนะครับมี3ธาตุด้วยกันมีธาตุน้ำธาตุว่างเปล่าแล้วก็ธาตุแสงนะครับ โจมตีธาตุน้ำตายเลยนะครับ เจอเลเวล8ตบ โอ้ทำไมมันเล็งแต่มังกรศาสตราจารย์ผมเนี่ย เพิ่มพลังป้องกันนะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะจบไปเลยนะครับโดยใช้ศาสตราจารย์เป่าทีเดียว ให้หายเกลี้ยงเลยนะครับ ตีครับโจมตี ธาตุดิน ทีเดียวหายนะครับ464ล้านล้านนะครับ นี่ก็จะเป็นร่างจริงในการต่อสู้นะครับน้องก็จะมีความผมว่าเท่เยอะเท่มากเลยแหละนะครับอามาเทราสึนะครับ แต่ถ้าจะปั้นสู้ก็อาจจะได้อยู่นะครับผมถือว่าได้อยู่ นี่ก็จะเป็นมังกรอโฟไดทีอนาคตนะครับผมแล้วผมก็ได้มังกร อะไรอะไอริสเหรออีกตัวหนึ่งนี่ไข่น้องเท่มากเลยครับอโฟไดทีอนาคตดูครับมีรูปหัวใจด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งมังกรไอซิสนะครับผมไอซิสเดี๋ยวผมจะฟักไข่2ตัวนี้แล้วถ้าฟักเสร็จเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งพร้อมกัน2ตัวเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ